ดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เต็นท์ คิงคองบิ๊กคาร์ กันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เราจะมากับรถรุ่นอะไรเนี่ยอ่ะเข้ามาได้เลยครับผมเข้ามาชมไลฟ์สดทางเราได้เลยเนาะอย่างที่บอกนะเราจะมาทุกวันนะครับผมแต่วันนี้ late นิดนึงครับมีติดมีลูกค้ารับรถด้วยเนาะอ่ะก็เลยมาช้ากันนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเรามาทุกวันแน่นอนอ่ะ วันนี้เราจะมากับรถกระบะดีกว่าเนาะเป็นรถกระบะแล้วกันเนาะ แต่จะเป็นปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยจะเป็นปี สองพันสิบห้า ขึ้นหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพาชมกันครับผมว่า รถใหม่ๆทางเราเนี่ยปี สองพันสิบห้า ขึ้นเนี่ยมีคันไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมพาชมกันเลยครับอ่า คันนี้เป็นคันแรกเลย เป็น Mitsubishi Triton นะครับผม สองจุดสี่ นะ ตัวนี้สวยมากเลยครับผมกับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวยมากครับผมบอกได้เลยว่าแล้วรุ่นนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัว จะเป็นตัวท็อปด้วยมั้งนะครับผมนะตัวนี้นะเนี่ยดูกระจังหน้าเนี่ยดูได้เลยกระจังหน้าสวยๆแล้วก็มาพร้อมล้อแม็ก จากโรงงานเนาะ นี่ครับผมดูดูด้านหน้าก่อนดีกว่า นี่ด้านหน้ามาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะนี่ครับผม นี่สวยๆเลยโคมใสๆนิ่งๆแบบนี้เลยนะ นี่แล้วก็มาพร้อมกระจังหน้านี่สวยมากๆครับผมตัวนี้ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะ มาพร้อมล้อแม็กตัวนี้มาล้อแม็กจากโรงงานเลยนะเดิมๆจากโรงงานเลยจะเป็นแม็กเอ่อเขาเรียกเหมือนว่าเป็นดำปัดเงาเนาะตัวนี้นี่ สวยมากเดิมๆจากโรงงานเลยกระจกโครเมียมอะไรหมดแล้วตัวนี้น่าจะเป็นไม่ตัวรองท็อปก็ตัวท็อปละอ่ะ ถือว่าสวยมากกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ กับรถปี สองพันสิบเจ็ด เนาะนี่ คุ้มมากๆเลยเดี๋ยวพาดู รถสวยๆปีใหม่ๆนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่คันนี้ คันนี้เป็น Isuzu D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนี่ คันนี้สวยๆเลยเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ รุ่นนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โลเองนะครับผมนี่บอกได้เลยว่ารถเราทั้งรถใหม่นะครับผมแล้วก็ อ่าไมล์น้อยๆนะครับผมนี่เชิญดูได้ทางเราได้เลยเนาะราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่า เป็นคันนี้เลยแล้วก็มาพร้อมเนี่ยครับผมอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษเป็นตัว X Series เนาะ นี่ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะมาพร้อมกระจังหน้าสีเทา เทาเทาดำนะอ่านี่สีเทาดำแล้วก็มีลายคาดกลางของ X Series อยู่แล้วเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ นี่ยันข้างหลังเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะมี roll bar สปอร์ตให้กับลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่สวยๆกันเลยครับรุ่นนี้เนาะภายในเนี่ยก็เป็นเบาะหนังแล้วตัวนี้เป็นเบาะหนังมีเขียนข้างในว่า X Series มีครบครับผมคันนี้เป็นชุดแต่งของเขาเลย เป็นรุ่นพิเศษของเขาราคาย้ำอีกทีนะครับผม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยกับราคานี้เนาะกับรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆ อ่ะ มากันที่คันนี้ครับผมคันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยครับผมตัวนี้ไม่เอ้ยรถปี สองพันสิบเก้า ครับตัวนี้นี่ หน้าสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าเนาะ แล้วมาพร้อมไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะครับผมนี่ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเองนะครับผมนี่ เลขไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้รถ Isuzu ตัวนี้เป็นตัวยกสูงด้วย หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสน เอ้ย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าสวยมากๆเลยตัวนี้ รถใหม่ๆใช้งานกันยาวๆนะครับผมบอกได้เลยว่า ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับผมขึ้นมาดูรถที่เราได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับผมอ่าตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะ สองจุดห้า จี นะครับผมตัวนี้ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ อันนี้แถมให้คันหนึ่งละกันเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ถือว่าใหม่อยู่นะปี สองพันสิบสี่ นะครับผมถือว่ายังใหม่อยู่นะครับผมแล้วก็ ราคาก็ไม่ได้แรงเนาะตัวนี้บอกได้เลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยครับกับรุ่นนี้เนาะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ อ่า อยากดูคันไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถพิมพ์มาได้เลย นี่ครับผมคันนี้ก็มากับ Toyota Hilux ตัวนี้เป็น Revo แล้วนะตัวนี้จะเป็น Hilux Revo นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมนี่ กระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโขเอ่อจะเป็นตัว อ่า ที อาร์ ดี ละอ่านี่ สวยมากๆเลยกระจังหน้าเป็นเหมือนเหมือนชุดแต่ง ที อาร์ ดี เนาะ นี่ สวยๆกันเลยครับคันนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์เนาะด้านบนนี่ แอล อี ดี สวยๆกันเลย แล้วก็มากับซุ้มโป่งล้อเนาะตัวนี้นี่เป็นลายหมุดนะนี่ไฟตัดหมอกก็ให้มาครบๆครับผมนี่อ่า นี่มีหมุดมีซุ้มหมุดนะอ่า สวยมากๆครับผม เราก็มากันที่คันนี้เนาะ คันนี้เป็น Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยนะครับผมนี่เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ โอ้โหตัวนี้ถือว่า สำหรับผมนะถือว่า รถสวยน่าใช้นะครับผมแล้วก็รถปีใหม่ๆกันเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า โอ้โหรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เนาะ รถปี สองพันสิบเก้า กับกระบะนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยกับราคาเนาะ กับรถปี สองพันสิบเก้า แบบนี้เนาะ เลขไมล์ก็น้อยๆสวยๆกันเลยนี่สายบรรทุกเนาะหรือจะ ซื้อกระบะไปใช้งานเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลย ราคาไม่แพงเนาะผ่อนเบาๆ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมอันนี้ในเรทฟรีดาวนะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากผ่อนถูกกว่านี้หรืออยากดาวเพิ่มเติมอยากได้ค่างวดที่มันถูกลงกว่านี้ก็สามารถดาวเข้ามาได้เลยนะครับผมมา คุ้มครับน่าใช้บอกได้เลยทางเราเนาะนี่เดี๋ยวพาดูนี่คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เหมือนกันนะ ตัวนี้เหลือ คันสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่แต่ไม่ต้องห่วงเลยเรามีเข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อยากได้เนี่ยสนใจสามารถทำสัญญาแล้วก็สั่งทางเราได้เนาะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดแปด นะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมตัวนี้ เป็นตอนเดียวนะหรือเรียกว่าตอนเดียวแหละอ่ะแล้วก็มาพร้อมตู้ทึบแบบนี้นะครับผมแถมแถมให้กับลูกค้ากันไปเลยฟรีๆไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะครับผมนี่ แล้วก็หรือลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากได้เป็นข้อก็สามารถสั่งเราได้เนาะเราสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เลยไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะครับผมอ่า แล้วก็คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับผม สองจุดห้า นะตัวนี้หน้าตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นหน้าตัวล่าสุดเลยนะครับผมนี่กับรถปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ย้ำเลยหน้าตัวนี้ล่าสุดเลยครับผม ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ตัวนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเนาะ ได้หน้าใหม่ล่าสุดตัวนี้มากับล้อแม็กยางใหม่แม็กใหม่ยางใหม่แถมมากับลูกค้าไม่มีเก็บเงินเพิ่มครับผมมา ไปกันเร็วๆนะโอ้โหร้อนมากๆเลย ตัวนี้จะเป็น อีซูซุ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับผมนี่ตัวนี้ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่มีเก็บเพิ่มเนาะนี่ได้แม็กใหม่ยางใหม่อีกเช่นเคยเนาะ เราแถมแถมครบๆกันไปเลยนะครับผมนี่ กับตัวนี้เนาะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้อีซูซุตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็มากันที่ ค่ายเชฟโรเลตนะครับผมมา ตัวนี้จะเป็นค่ายเชฟโรเลตนะครับผมตัวนี้จะเป็น X-Cab แอล ที นะครับผม ตัวนี้จะเป็น X-Cab แอล ที ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนี่ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้รถ X-Cab แอล ที ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะถือว่าคุ้มมากๆเลยกับรถปีใหม่ๆแบบนี้ใช้งานกันยาวๆตัวนี้จะเป็นสีพิเศษจากเชฟโรเลตเนาะตัวนี้จะเป็นสีเทา สีเทา Dark Shadow นะครับผมนี่เวลาออกแดดเนี่ยจะเป็นประกายสวยมากๆเลยบอกได้เลยว่า น่าใช้ครับอ่า โหร้อนมากเลยครับขออนุญาตเข้าข้างในก่อนเนาะ เมื่อกี้ไปกันไวๆเลยเนาะนี่เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ดีกว่านี่ อ่า โอ้เข้ามาด้านในเนาะถือว่าเย็นนะครับผมว่าคันนี้เรามากับ Isuzu D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับผมนี่คันนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะครับผมนี่ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมมากับสีขาวๆแบบนี้เนาะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคันนี้นี่สวยๆครับผมบอกได้เลยเนาะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์มีนี่เดย์มี daylight ด้านล่างให้นะครับผมนี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้ว ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมนี่ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้สวยมากๆครับผมเป็นหกก้านเนาะ หกก้านดำขีดแดงนะครับผม นี่แล้วก็มาพร้อมมือเปิดตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งให้เนาะเป็นลายแคปล่าเนาะนี่ สวยมากๆครับผม นี่อย่างที่บอกเลยเอกลักษณ์เลยด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นไฟตัวนี้เนาะ นี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะมีหลบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน แผ่นหลบป้ายอ่าปลายไดเนาะนี่แล้วก็มีท่อเป็นท่อเลสเนาะเลสทั้งเส้นนะครับผมนี่ปลายไดเนาะเป็นงานนิโตะนะครับผมนี่ ลั่นๆกันเลยครับบอกได้เลยแล้วก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ดีกว่า มีกล้องหลังนี่มีกล้องหลังมาจากโรงงานเลยนะครับผมนี่ถือว่า เอ่อคุ้มค่านะครับผมกับราคานี้เนาะ แล้วก็คันนี้มีอะไรนะ มีดิฟฟี่แถมด้วยนะ อ่าคันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูดีกว่า ลืมได้ยังไงครับผมอ่าคันนี้ นี่ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย อาจจะไม่เห็นเนาะ มีดิฟฟี่แถมให้กับลูกค้าหกตัวเลยนะครับผมนี่ อ่า อาจจะไม่เห็นหรือลูกค้าไม่เห็นเนี่ยสามารถเข้าไปดูกันที่หน้าแฟนเพจของเราได้เลยเนาะหน้าเพจได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูสี่ประตู คันนี้เนาะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมนี่ คันนี้จะเป็นสี่ประตูนะครับผมนี่คันนี้เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะ คันนี้ปีปีอะไรนะปี
สิบเก้า
สิบสิบเก้าเนาะคันนี้ อ่ะคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบเก้านะครับผมนี่
หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ คันนี้สี่ประตูเตี้ยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ
สวยมากเลยครับเป็นรถปีสองพันสิบเก้านะมากับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้รถ
สี่ประตูเตี้ย
อีซูซุสี่ประตูสีขาวกันแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะได้สี่ประตูเลยนั่งสบายๆไปไหนนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับคนนั่งหลังเนาะ นั่งสบายๆแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมแถมให้กับลูกค้ากันเลยไม่มีเก็บเงินเพิ่มเนาะนี่ แม็กใหม่ยางใหม่ คุ้มๆกันเลยนะคันนี้บอกได้เลยว่า คุ้มกับราคาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวผมเน้นย้ำเลยดีกว่าว่าทุกคันที่ผมไลฟ์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมลูกค้าเครดิตดีเนี่ยเราฟรีดาวหมดทุกคันเลยนะบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไลฟ์กันไปเนี่ย ยอดรถเนี่ยจัดได้เต็มทุกคันเลยเนาะขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าเบื้องต้นด้วยนะครับผมนะหรือลูกค้ามีประวัติดีเนี่ย สามารถฟรีดาวได้เลยหรือลูกค้าไม่เคยมีประวัตินะแต่ทำงานเขาเรียกว่าทำงานประจำนะทำงานบริษัทเนาะรับเงินผ่านบัญชีตรงนี้ก็สามารถฟรีดาวได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็อาชีพอิสระอาชีพทั่วไปเนาะค้าขายหรืออะไรเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เนาะเราเนี่ยก็ดันทุกเคสนะไม่ต้องห่วงเลยครับผม อาชีพอะไรเนี่ยทักเข้ามาสอบถามกันได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะย้ำเลยเอกสารชัดเจนสามารถตรวจสอบหน้างานได้ ทำสัญญาผ่านแน่นอนครับผมอ่า
สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับพรเทพนะครับสวัสดีคุณนิรุตนะครับมันกิจนะครับและ
อ่า
ท่านอื่นๆนะครับสวัสดีคุณอนิสานะครับสวัสดีคุณสายลุงนะครับสวัสดีคุณประสงค์นะครับสวัสดีคุณอธิวานะครับแฟนตัวยงของเรานะครับนะแล้วก็สวัสดีคุณอำนาจนะครับ
ครับผมขอบคุณลูกค้ามากเนาะที่เข้ามาชมกันทุกวันเนาะ
สวัสดีคุณพดุงนะครับหรือว่าน้องต้นนะครับเพิ่งออก ดี แม็ก สองพันยี่สิบ เราไปนะครับลูกค้าก็ขายอยู่
อ๋อ
ขายส้มโออยู่ที่อุทยานรอสองนะครับใครที่อยากได้ส้มโออร่อยอร่อยหวานหวานนะครับก็แวะ
อยู่อยู่อัมพวาเนาะอ๋อ
ไปกันได้นะครับนะที่
ใช่
อัมพวานะครับแถวแถวอุทยานรอสองเนาะสวัสดีคุณบวรนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
บอกลูกค้าว่าส้มโอหวานมากเนาะโอ้โหขอบคุณลูกค้ามากนะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดเนี่ยแวะไปเที่ยวที่นู่นก็สามารถไปอุดหนุนได้เนาะ อ่ะ
โอเคนะครับใครจะฝากร้านก็บอกกันได้นะครับ
วันนี้เราก็ อ่าครับผม
อ่ะโอเคฮะ
วันนี้เราก็มากันเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว มาพบกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมว่าเราจะมาไลฟ์เป็นรุ่นอะไรเนาะพรุ่งนี้ อ่ารบกวนลูกค้าติดตามชมได้เลยนะครับผมมากันเวลาเดิมมาทุกวันแหละมาทุกวันอาจจะมีเลทไปบ้างนะครับผมติดลูกค้าบ้างอะไรบ้างก็แต่มาทุกวันนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย อยากชมรถสวยๆเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมอ่ะ งั้นวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ